ทุกคน เอาหน้ามาให้เบิ่งก่อนสิได้ฮู้ว่าเป็นคลิปแม่ตู้ <laughs> มันฮ้อนแฮงทุกคนแม่ตู้ก็เลยเอาขึ้นมาต้นหมอกต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยแต่ว่าต้องย่างขึ้นเทิงเขาก่อนนะคะ นี่จ้ะ นี่เลย กำลังสิขึ้นไป นี่ก็ต้นใหญ่อีกต้นหนึ่งเลยค่ะทุกคน เบิ่งข้างใน อันนี้ก็คืออ่า กำแพงนะคะ กำแพงค่ะ นี่ก็ทางย่างขึ้นไปไปเฮา ฮอดแล้วค่ะทุกคน โอ้ย ลิ้นห้อยเลย พูน สั้นกิ่งดิง ตะกอนนี่เนาะเบิ่งดู แม่ตู้บ่แน่ใจว่ามีคนอยู่บ่หรือว่าหลวงพ่อแต่ว่าตรงนี้เพิ่นสิเฮ็ดไว้แบบว่าเป็นเอ่อเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ ทุกคน แล้วมื้อนี้มันเป็นวันเสาร์พร้อมนะตรงนี้คือมีประตูทางออก เบิ่งกำแพงนะคะ ทุกคนหินค่ะ หินเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยหินค่ะ แต่ละก้อนนี่บักอย่างหนาเลย แม่ตู้เข้าใจว่าเพิ่นเหมือนเหมือนสร้างปราสาทไว้เทิงภูเขาน่ะ แล้วก็สร้างไอ้ม้วนนี้ไว้มากันเวลาศัตรูเข้ามาก็โยนหินลงนะทุกคนโยนหินใส่ศัตรูอะนะ อันนี้ก็คือด้านนอกนะคะ ด้านนอกแม่ตู้ย่างออกมา กำแพงก็สิหนาตึบเลยทุกคนหนามาก ก็สิมีสนามเด็กเล่นนำนะคะ ทุกคนถึงมันจะเก่าไปแล้ว แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดไว้เป็นสนามเด็กเล่นนะคะ ตรงนั้นก็สิเป็น beer garden เป็นร้านอาหารนะทุกคนเป็นร้านอาหารนะคะ ซึ่งแม่ตู้ก็ ย่างมาเล่นมาหัวมาห้องแม่ตู้ไปบาบอข้อเปื่อย หมามาหาแม่ตู้ค่ะ น่าฮักมากเลย ชื่อน้องอะไรเนี่ย ชื่อน้องอะไรคะ ชื่อน้องอะไรคะมานี่สิ ฮะ ชื่อน้องอะไร กลับมาเร็ว <laughs> มาเร็ว มาเร็ว <laughs> He very friendly มาเร็ว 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 ขออนุญาตถ่ายน้องหมานะคะทุกคน <laughs> อู้เพิ่นเพิ่นเพิ่นสวงแห้งนะเพิ่นก็ มาไถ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 นะทุกคนไถหลังได้หลังน่ะ ซึ่งแม่ตู้ก็รู้สึกว่าน้องหมานี่บ่ย้านแม่ตู้นะคะ เพิ่นก็ย่างเข้ามาหาค่ะ <laughs> กำแพงหนามากเลยค่ะ หนาหนาแบบแม่ตู้ว่ามันเมตรสองเมตรพู้นละมั้งความหนานี่ เบิ่งทรงนะ เพราะว่ามันอยู่เทิงเขานะคะ ทุกคน มันอยู่เทิงเขาค่ะ ค่ะแม่ตู้มาเจอขิงค่ะ โอ้ขิงเพิ่นงามขนาดเลยทุกคน ขิงงามมากเลยอ่ะ ตอนแรกแม่ตู้นึกว่าคา อันนี้เพิ่นเพิ่นปลูกไว้นะคะ ทุกคนต้นขาแม่ตู้อันเข้าไปบ่ได้นะคะ เพิ่นปิดแล้วก็เห็นมีคนย่างขึ้นมาอยู่แม่ตู้ก็ถามเพิ่นเมื่อกี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นเข้าบ่ได้เพิ่นปิดแล้วค่ะ ทุกคนเพิ่นปิดแล้วแม่ตู้ก็เลยได้ย่างอยู่ทางนอกนะคะ ก็ถือว่ามาออกกำลังเนาะ เห็นของเก่าๆแก่ๆ เดี๋ยวให้เบิ่งตู้อบ ตู้อบค่ะ ทุกคนนี่ก็คือตู้อบค่ะ เหมือนกับชีวิตแบบเก่าๆนะทุกคน เนี่ย ตู้อบ เทิงๆก็สิเอาไม้เอาไม้ไปไว้เนาะ มันก็สิได้อันควันได้นั่นได้นี่ขึ้นไป มันก็สิเฮ็ดให้ไม้แข็งแรงขึ้นกลายเป็นไรมงไรมอดไปในโตเลยนะคะ คนโบราณเพิ่นก็ เพิ่นก็เข้าใจเฮ็ดเนาะทุกคนเนาะ นี่ เตาอบ นี่เทิงๆ นี่แม่ตู้ก็อยู่ทางนอกนะทุกคนเข้าบ่ได้ค่ะพูนทางในก็เข้าบ่ได้ค่ะถ่ายอยู่ทางนอกค่ะ ตู้สอบทรงบ้านมากเลยทุกคน เออทรงมันแปลกดี นะคะ ทรงมันแปลกดี ย่างไปค่ะ ย่างไปเบิ่งรอบนอกนะคะ เพราะว่า เข้าบ่ได้ค่ะ เพิ่นปิดแล้ว เนี่ย เพิ่นปิดแล้วค่ะทุกคนแม่ตู้เข้าบ่ได้ เห็นแต่รูปเอานะคะ นี่ค่ะ ประตูเพิ่นปิดแล้ว พูน งาน handwork นะคะ เป็น history ว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังแหน่ จังใดไปจังใดมาจังใดว่าซั่นเถาะ สมัยก่อนนี่เนาะ เอาล่ะเฮาเข้าบ่ได้แม่ตู้ก็สิย่างอ้อมทีบอยู่นี่ล่ะทุกคนเอ้ย อย่าฝ่าวเบื่อเด้อสู <laughs> คันเบื่อก็เปิดถิ่มไว้โลด <laughs> เออ มันละเย็นดีนะ ย่างได้ออกกำลัง เดี๋ยวขาลงคือสิได้ออกกำลังเติบอยู่ดอกทุกคน ขาลงแม่ตู้สิได้คานขี้โคง แต่ว่าแม่ตู้นี่อ่อนซ่อนกำแพงคักเด้อทุกคนเอ้ย กำแพงหนาคัก ประมาณว่าศัตรูพังไม่ได้น่ะ ตู้เหลียวลงทั้งรางนะคะ ทุกคน เหลียวลงทั้งรางค่ะ ก็ยังออนซอนกำแพงคือเก่าล่ะทุกคนแม่ตู้พุ่นว่ามันสองเมตรความกว้าง ความยาวก็อ้อมเขาเลย ออกมาแล้วจ้ะทุกคน นี่คือประตูหน้านะคะ แม่ตู้เข้าบ่ได้ เพิ่นปิดเหรอ ปลาลงบัดนี้ลง ขาลงบ่ปานใดดอกทุกคน แต่ว่าขาขึ้นมานี่ตี้ ขาขึ้นมานี่ปาดโธ่ ไปเด้อทุกคนเอ้ย มาลงเขานะแม่ตู้ พาน้องหงมาหาแม่ตู้อ่ามื้อนี้แม่ตู้มาย่างแม่น้ำอีกแล้วหลังจากที่ลงจากอ่าพิพิธภัณฑ์มานะคะ มีน้องหงอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็พุ่นสองตัวโอ้ ปี๊บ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  ปี๊บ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  เสียดายบ่มีแนวให้เพิ่นกินแต่ว่าเพิ่นเพิ่นบอกว่าบ่ให้แนวกินนะคะ ทุกคน บ่ให้แนวกินค่ะ เพราะว่าให้เพิ่นเอ่อเพิ่นหากินเองนะคะ มันจะเสียระบบนิเวศของเพิ่นค่ะ ทุกคน โอ้ ส่วนฝั่งพุ่นกะทางไปบ้านแม่ตู้นะคะ โอ้พุ่นน่ะมามากันเป็นฝูงเลยทุกคน หนึ่งสองสามสี่โอ้แปดตัว เก้าตัวไหมทุกคนเก้าตัวไหม พุ่นน่ะน้องเป็ด เห็นบ่ไกลๆนี่คือน้องหงส์ <laughs> แม่ตู้อยากอุ้มกลับบ้านมากเลยทุกคน แม่ตู้ว่าสวยดีปี๊บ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 ไปซ้ำบ่มีแนวกินไปซ้ำ มีปลาพร้อมนะทุกคนอยู่แม่น้ำนี่มีปลาพร้อม มานั่งเบิ่งแล้วมันก็ มันก็โล่งดีนะทุกคน เมื่อวานแม่ตู้ก็มาแต่ว่าไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มื้อนี้มาฝั่งนี้เมื่อวานนี่ไปอีกฝั่งหนึ่งแต่ว่าเป็นแม่น้ำเดียวกันเนี่ยค่ะ ทุกคน พู้นน่ะโอ้โหนึกว่าเรือรบทุกคนพู้นน่ะพู้นน่ะพู้นน่ะ เห็นบ่ทุกคนปี๊บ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 ว้าว God Army สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดโตค่ะทุกคนพู้นน่ะพู้นน่ะ แตกแซวมาพู้นน่ะเพิ่นสิว่าสิได้แนวกินน่ะนะทุกคน แต่ว่าเพิ่นบ่ให้บ่เพิ่นบ่อนุญาตให้เนาะเจ้าหน้าที่เพิ่นว่าจะเสียระบบนิเวศเพิ่นก็ติดป้ายไว้ว่าบ่ให้ บ่ให้อ่าอาหารสัตว์ นะ <laughs> แม่ตู้รู้สึกว่าคือจั่งเรือรบอะทุกคนคือจั่งเรือรบเลย อ่ะรถปี้ปอไปแล้วพู้นทุกคน โอ้ ไปหยังคือปี้ปอปี้ปอไปปะนี่ มาใกล้ๆแม่ตู้บ่มีแนวกินดอก มาเด้อมาเด้อ <laughs> แม่ตู้รู้สึกว่าคือจั่งสูงฝูงเรือรบนะทุกคนเรือรบเอ่อเนวี่แหมประมาณเนวี่แหมสูงฝูงเรือรบแหม <laughs> อันนี้ยังหนุ่มๆอยู่เลยนะคะทุกคนเป็ดยังหนุ่มๆอยู่ ถ้าบ่หนุ่มโตสีมันมันสิเข้มคักกว่านี้อยู่เบิ่งทรง พู้นไปหาแนวกินแล้วนะ <laughs> โอ้บ่มีแนวกินให้ดอกพ่อคุณเอ๋ย พู้นเบิ่งอ้ายผู้หนึ่งอยู่พู้นเอาหัวทิ่มลงไปในน้ำหาแนวกิน โอเคจ้ะทุกคนอย่าฟ้าวเบื่อน้องหงส์เด้อเดี๋ยวแม่ตู้สิกลับบ้านเป็นความใฝ่ฝันพู้นน่ะบ้านแม่ตู้ <laughs> ได้แต่คิด <laughs> ได้แต่คิดเอา